สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่ วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็ให้เปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยหก นะคะ นี่นะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกเนี่ยนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อน จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แล้วก็ผันกลับไม่ได้ของสารนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อน เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ของสารเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ ที่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นสารเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ อันนี้ เนยใช่ไหมคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเนย เนยเนี่ยก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เนยจะเป็นก้อนแข็งๆใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเนยได้รับความร้อน ก็จะเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นของเหลว อ่ะ อันนี้ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว และเมื่อความร้อนลดลง เกิดความเย็นขึ้นมา เนยก็จะกลับไปเป็นเนยเหมือนเดิม ก็กลับมาเป็นแข็ง มีสถานะเป็นของแข็งเหมือนเดิม แต่ว่าเนื้อเนี่ยก็ยังเป็นเนื้อเนยอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้ของสาร ก็คือสารนั้นน่ะเมื่อผันกลับมาแล้วก็ยังเป็นเนื้อเดิมอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนอีกอันนึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้เป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ของสารเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของสาร เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นเหล็ก เหล็กนะคะ เมื่อได้รับความชื้นบวกกับแก๊สออกซิเจนแล้ว เหล็กใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสนิมนะคะ ซึ่งพอเมื่อเกิดสนิมแล้วเหล็กอันเนี้ยจะไม่สามารถกลับมาเป็นเหล็กอันใหม่ได้แล้ว เราจะไปขัดยังไงมันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นเหล็กเหมือนเดิมได้ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือกระดาษ กระดาษนะคะ เมื่อ ได้รับความร้อน หรือเมื่อเราจุดไฟเนี่ยเราเผา กระดาษนะคะ ก็จะถูกไหม้เป็นขี้เถ้า นี่เป็นขี้เถ้านะคะ อ่ะ แล้วเมื่อมันถูกไหม้เป็นขี้เถ้าแล้วมันสามารถกลับมาเป็นกระดาษเป็นแผ่นเหมือนเดิมได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่ไม่สามารถ ผันกลับได้ของสารนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่หนึ่งร้อยหก ในหน้านี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัด เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แล้วก็ผันกลับไม่ได้ของสารนี่แหละ เขาให้เราเนี่ยนะคะ เขียนคำตอบลงไปข้างล่างใต้ภาพนี้ว่า รูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แบบผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้ของสาร อันแรกนะคะ เนยหลอมเหลวในกระทะร้อน เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารประเภทไหนคะ ผันกลับได้หรือไม่ได้คะ อ่า เมื่อกี้เป็นตัวอย่างไปแล้ว อันนี้นักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ข้อ เสร็จแล้วนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยแปด หน้านี้ เราจะมาทำกิจกรรมกัน ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่ผันกลับไม่ได้ อ่ะ อยากรู้ว่าผันกลับไม่ได้ยังไง อันนี้เป็นกิจกรรมให้ทำวุ้นใช่ไหมคะ อ่ะ วุ้น เราจะทำวุ้นได้ วุ้นเนี่ยเกิดจากการนำผงวุ้น น้ำตาล แล้วก็น้ำมาผสมรวมกันใช่ไหมคะ อ่า ทำให้เกิด ทำให้เกิดวุ้นขึ้นมา แล้วสามารถที่จะกลับไปเป็นน้ำตาล เป็นผงวุ้น แล้วก็เป็นน้ำได้ไหมคะ ผันกลับไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ อันเนี้ยเขาจะให้นักเรียนเขียนวัสดุอุปกรณ์ ในชั่วโมงที่สองเนี่ยครูน้อยจะพามาทำ แล้วให้นักเรียนเขียนวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนเห็นใส่ลงไปในแบบฝึกหัด พร้อมทั้งขั้นตอนต่างๆนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าในชั่วโมงที่สองเนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไร สำหรับวันนี้นะคะครูน้อยก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำกัน หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ